Sport Inspire วันนี้พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโครงการ Sport Hero ที่เดินหน้าสนับสนุนพัฒนาและยกระดับศักยภาพของนักกีฬาและผู้ฝึกสอนให้มีขีดความสามารถเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ หนึ่งในผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาในโครงการนี้คือ คุณประชุมบุญเทียม รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬา
นักกีฬา Sport Hero เนี่ยเราจะร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยและสมาคมกีฬาจังหวัดกกท.จังหวัดในภูมิภาคตอนนี้เราก็มีศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาส่วนกลางและส่วนภูมิภาค5ภาคและยังขยายต่อไปยังทุกจังหวัด ในการพัฒนานักกีฬาทีมชาติไทยแมวมองเราไปหานักกีฬาที่มีความโดดเด่นแล้วเราก็จะไปคัดเลือกออกมาเก็บตัวระยะยาวโดยเราจะมาฝึกซ้อมโดยเทคนิคกีฬาแต่ละกีฬาขั้นสูงนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเราจะป้อนให้กับนักกีฬาพละกำลังพื้นฐานและสมรรถภาพร่างกายจึงจำเป็นที่ต้องใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยมาพัฒนาสุขภาพอย่างจริงจังแล้วก็สร้างความร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยต่างๆในทั่วประเทศมาร่วมกันฝึกนักกีฬาด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างจริงจังและเข้มข้นเราอยากจะเห็นนักกีฬาประเทศไทยเนี่ยไปอยู่ในอันดับแรงกิ้งต้นๆของโลก อยากจะประชาสัมพันธ์ให้เยาวชนนะครับหันมาสนใจการเล่นกีฬาเป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้ตนเองและก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวการกีฬาเปิดโอกาสให้นักกีฬาทุกคนสร้างความสุขความหวังให้กับพี่น้องชาวไทย
ชัยชนะของคุณคือความสำเร็จของเรา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย